เมืองดอกบัวงาม
แม่น้ำสองสี
มีปลาแซ่บหลาย
หาดทรายแก่งหิน
ถิ่นไทยนักปราชญ์
ทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม
งามล้ำเทียนพรรษา
ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์
อนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล
สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้พี่ปุนิ่มนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่จัดกิจกรรมนะคะ เป็นจังหวัดสุดท้ายแล้วด้วย จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ถือว่าเป็นจังหวัดที่บรรยากาศคึกคักที่สุด และที่สำคัญเด็กมาติวกันเยอะที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ
สนุกค่ะ สนุกมากแล้วก็ได้ความรู้เยอะมากค่ะ อาจารย์สอนเก่งมากๆค่ะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่จัดโครงการดีๆ อย่างนี้นะคะ ก็อยากให้จัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจคุณครูลิลลี่ค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยเจอมาก่อน เคยดูจากทีวีโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่เคยเจอตัวจริงสักที ก็ตื่นเต้นค่ะ มันเป็นเทคนิคการจำค่ะ ได้เทคนิคได้สูตรลับ ได้การแบบทำข้อสอบในห้องสอบ ขอขอบคุณสำหรับโครงการนี้ที่ให้โอกาสกับเด็กชาวอุบลค่ะ
วันนี้เหรอคะรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ พี่ๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ อาจารย์นะคะ ให้ความรู้ได้แบบแน่นปึกมากเลยค่ะ ซึ่งหนูก็จะเอาประสบการณ์นี้นะคะ ความรู้นี้กลับไปใช้ที่โรงเรียนในการสอบอย่างแน่นอนเลยค่ะ อยากให้มีกิจกรรมดีๆ โครงการดีๆ แบบนี้อีกนะคะ เพื่อที่เรานะคะ หรือว่าน้องๆจะได้มีความรู้เพื่อก้าวสู่มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ
ก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าได้เจอกับพี่ๆติวเตอร์ที่ความสามารถเยอะมาก ได้ความรู้ไปเยอะแยะอะไรที่เราไม่รู้เราก็รู้มากขึ้นค่ะ เราก็จะสามารถกลับเอาไปต่อยอดได้อะค่ะ
ก็อยากให้มีอีกครับ เพราะว่าก็เป็นการ เพิ่มความรู้ให้เด็กน้อยคนอื่นครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมกับOSOTSPAในการติวน้องๆในปีนี้เราก็สนุกกับงานมากๆเราไปตั้งแต่เหนือจรดใต้ทุกจังหวัดน้องๆให้ความร่วมมือดีมากๆทุกคนเต็มไปด้วยพลังและมั่นใจว่าการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับสังคมในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนมากๆครับกิจกรรมดีๆแบบนี้มีมานานแล้วก็มั่นใจว่าจะมีต่อไปเพราะว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับน้องๆมหาศาลครับแล้วทุกคนมาด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความหวังว่าจะต้องสอบติดมหาลัยแล้วก็มั่นใจว่าน้องๆทำได้อาจารย์ทุกคนในทีมก็ทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนครับที่อยู่ในร่วมโครงการได้ติวได้สนุกสนานได้สนุกกับการเรียนพร้อมความรู้สาระและความบันเทิงไปในเวลาเดียวกันก็ขอให้ความรู้นี้อยู่กับน้องๆเวลาที่ไปสอบก็ขอให้ทำได้ข้อสอบได้ทุกข้ออยากเข้าจุฬาให้ได้จุฬาอยากได้ธรรมศาสตร์ให้ธรรมศาสตร์อยากได้จังหวัดไหนขอให้ได้ประสบความสำเร็จได้มหาลัยที่ตั้งหวังทุกคนด้วยครับ
เราก็เดินทางมาถึงจังหวัดสุดท้ายนะของทริปOSOTSPAคือจังหวัดอุบลนะฮะสำหรับปีนี้เนี่ยอาจารย์เจียให้เทคนิคไปเยอะเลยเราสามารถนำเทคนิคต่างๆเหล่านี้ไปใช้นะให้เป็นประโยชน์นะครับซึ่งอาจารย์เจียบอกเลยว่ามันใช้ได้อยู่แล้วมันฟรุ้งฟริ้งอยู่แล้วนะครับสุดท้ายอาจารย์เจียก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนนะประสบความสำเร็จสอบได้มหาลัยที่ตัวเองต้องการทุกประการเทินนะครับ
ก็ขอจะใช้ขออวยพรให้กับน้องๆม.6 ทุกๆคนนะครับสอบติดอันดับที่ 1 ได้อันดับที่ 1 เลยสมดังใจปรารถนาขอให้ได้คณะตามที่น้องตั้งการและ วาดหวังไว้นะครับแล้วก็ให้น้องๆสามารถนำวิชาความรู้ที่อาจารย์ชัยถ่ายทอดให้เนี่ยไปใช้ในการสอบได้แล้วก็ขอให้น้องๆโตเป็นคนดีของสังคมแล้วก็มาช่วยกันพัฒนาประเทศชาติไทยนะครับ
ท้ายที่สุดนี้นะครับก่อนที่เหนือสิ่งอื่นใดต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างOSOTSPAแล้วก็ มูลนิธิ Miracle of Life นะครับที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยออกมาให้กับน้องๆแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับทีมงานและทีมสอนทุกคนก็พยายามตั้งใจเอาความรู้ให้กับน้องเต็มที่ก็ขออวยพรให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็สอบติดในคณะและมหาวิทยาลัยที่คาดหวังไว้และแน่นอนเหนือสิ่งอื่นใดก็คือให้เอาความรู้ที่เราได้เรียนไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและทำข้อสอบให้ได้เต็มกันทุกคนเลยครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าบริษัทOSOTSPAแล้วก็พี่แนนนะคะรวมถึงติวเตอร์ทุกๆคนเนี่ยดีใจและก็ภูมิใจเป็นอย่างมากที่ทำให้น้องๆทั้ง 50,000 กว่าคนเนี่ยมีความสุขกับการเรียนค่ะ สุดท้ายนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่าพี่แนนขอให้ทุกคนกล้าที่จะฝันและกล้าที่จะรับผิดชอบต่อความฝันอย่างถึงที่สุดจุดความฝันขึ้นเป็นความเป็นจริงให้ได้ให้ทุกคนสมหวังนะลูกเอ็นติดสอบตรงติด เหนือสิ่งอื่นใดหวังว่าทุกคนจะเป็นคนดีแล้วก็เป็นบัณฑิตที่ทดแทนคุณให้กับผืนแผ่นดินไทยทุกคนสืบไปค่ะทุกคนโชคดีบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะ
สอบติดชัวร์
ค่ะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศความประทับใจนะคะความสนุกความสุขและที่สำคัญน้องๆยังได้ความรู้เพื่อที่จะไปพิชิตข้อสอบอีกด้วยแน่นอนค่ะนะคะว่าเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับการจัดกิจกรรมการติวที่ดีๆแบบนี้น้องๆสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์นะคะที่ Facebook ของ OSOTSPA Corporate เพื่อที่จะติดตามข่าวสารได้นะคะพบกันใหม่ปีหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย